สวัสดีครับ วิธีตกปลาในตำนานนะครับ เราก็ ก่อนอื่นเราต้องไปรับ quest ก่อนครับ ไปรับ quest จะรับอยู่ตรงแถวแถวนี้ ครับตรงนี้นะครับ ให้เราขี่ม้าไปใกล้ๆท่าเรือตรงนี้มันจะเป็นบ้านแล้วมีคนอยู่ในบ้านครับ แต่ว่า ตอนที่เราขี่ม้าไปใกล้ๆครับ มันจะต้องมีเครื่องหมายคำถามสีแล้วก็เป็นหมอกสีขาวอยู่นะครับมันถึงจะเป็น trigger event นะครับ แล้วจากการคุยกับเขาให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราคุยกับเขาเสร็จนะครับ เราจะได้แผนที่นี้ขึ้นมากดปุ่ม B ค้างไว้นะครับ แล้วมันจะเปิดกระเป๋า แล้วเลื่อนหา document ตรงนี้เอกสาร แล้วก็ดูว่าแผนที่ ได้อะไรบ้าง เราจะได้แผนที่มานี้ แผนที่ปลาในตำนานนะครับ กดคลิกซ้ายหนึ่งที หรือกด enter ครับผม เราจะเปิดแผนที่ขึ้นมานะครับ เมื่อเรากดอ่านนะครับ ตัวเกมมันจะทำการ mark จุดของปลาในตำนานขึ้นมานะครับ ปลาในตำนานมันจะเป็นปลาที่มีมงกุฎอยู่นะครับ ก็จะมีอยู่ 13 ตัวนะครับ แล้วก็ไปซื้อ เหยื่อครับ ปกติอะครับ เหยื่อตกปลา
Girl?
มันจะอยู่ในกระเป๋าเรา แต่ว่าถ้าเรายังไม่เคยตกปลาในตำนานมาก่อนนะครับ เหยื่อมันจะ ประมาณไหนวะเหยื่อมันจะอันนี้ มันจะเป็นแบบ ผมใช้คำว่าอะไรดี
Yeah.
เหยื่อมันจะคือการตกปลาในตำนานอ่ะ มันต้องใช้เหยื่อแบบพิเศษนะครับ มันจะขึ้นต้นด้วยคำว่า special นะครับ ซึ่งเหยื่อนั้นอ่ะ เราก็ต้องมาซื้อก่อน เราก็มาซื้อเหยื่อจากหมู่บ้านตรงนี้นะครับ ลากราสนะครับ เป็นที่เป็นรูป ตัวเบ็ด นะครับไม่ใช่รูปตัวเบ็ด รูปตะขอ
Welcome back, mister.
แล้วก็มาหาป้าคนนี้นะครับ แล้วก็ใช่ดิ กด E เพื่อซื้อของ นะครับ อันนี้คือของที่เราซื้อได้นะครับ เมื่อเราซื้อเหยื่อแบบเมื่อเราได้แผนที่ปลาในตำนานเนี่ย เราจะกดซื้อเหยื่อพิเศษได้ เหยื่อก็จะมี3แบบเหมือนกัน เหมือนเป็นเหยื่อล่อเนาะ เหยื่อล่อเนี่ย ถ้าเกิดใครเคยตกปลาจริงๆอ่ะ ก็คือจะทราบว่ามันคือเหยื่อปลอม แล้วก็เราไม่ต้องลึกมากนะ แล้วก็เวลาเราจะตกปลาต้องไม่มีอะไรยืนอยู่ข้างหลังเรานะ ทีนี้เรากดแท็บหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เรียกไอเทมออกมาเป็น เบ็ดตกปลา เมื่อเราเบ็ดตกปลาออกนะครับ สังเกตว่า ข้างบนอ่ะ มันจะขึ้นว่าเป็นบึงเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็กด ปุ่มแท็บหนึ่งทีเพื่อใส่เหยื่อนะครับ ให้เลื่อนด้วยปุ่ม E นะครับ ไปหาเหยื่อ บึงน้ำแบบพิเศษ ก็คือเป็นเหยื่อปลอม เรียบร้อย
You, sir,
อ่ะ เรามาดูกันว่าจะได้เป็นปลาตำนานจริงไหม
are a fish.
นะครับ ใช่ปะเนี่ย
I'm keeping you, I'm afraid.
ดิ้นจริงๆ ตัวใหญ่เลยเรามาดู กันว่าเป็นปลา
Look at you! Yes! Ha ha!
โอเคครับเราก็ได้เป็นปลาเทราหัวเหล็กในตำนานสักทีนะครับหลังจากที่เรา เยื่อกับปลาอยู่ตั้งนาน อันนี้เราก็เท
I'm afraid you're staying with me.
ปลา ครับแล้วก็ เก็บหัวเนี่ยเดี๋ยวเอาลงเหยื่อเราก็จะเอาไปส่งนะครับ ใหญ่ไหมใหญ่ไหม แต่ไม่ใช่ ไม่ลากไม่ลาก ตกน้ำขึ้นมาที่ห้าง ขึ้นมาหน่อยสิ ก็คลิกขวานะครับแล้วก็เลือก ส่ง จดหมายนะครับก็จะขึ้นไปอย่างนี้แล้วก็ส่ง
What's going out then? Should get there safe.
นะครับ เราก็ต้องรอ24 ชั่วโมงครับจำนวนปลาในตำนานมันก็จะถูกนับ ให้นะครับ